สำหรับใครที่กำลังมองหาทีวีไซส์ใหญ่นะครับ ไว้สำหรับดูหนัง ฟังเพลงนะครับ เล่นเกม ดูกีฬานะครับ วันนี้ผมมีทีวีขนาด 100 นิ้วนะครับ จาก Hisense มาแนะนำกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟีเจอร์กันว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ ไปดูกันเลย สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ ผมพีนะครับจากช่อง Hisense Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 7 สิ่งที่ต้องรู้นะครับในการเลือกซื้อทีวี 100 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวทีวีกันก่อนนะครับ ทีวีรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่น 100Q7N นะครับ ก็คือเป็นทีวีขนาด 100 นิ้วเลยของ Hisense นะครับ อย่างแรกนะครับที่จะเล่าให้ฟังนะครับ เป็นในส่วนที่เป็นตัวของการเลือกซื้อทีวี 100 นิ้วกันก่อนนะครับ สิ่งแรกที่ควรคำนึงถึงนะครับในการเลือกซื้อทีวี 100 นิ้วก็คือตัวจอหรือว่าตัวสกรีนของตัวทีวีนั่นเองนะครับ ยิ่งทีวีมีขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงก็คือการสะท้อนแสงจากตัวจอทีวีนะครับ มายังสิ่งที่ท่านรับชมหรือว่ามายังตัวของท่านเองนะครับ ซึ่งไม่ต้องห่วงสำหรับทีวี 100Q7N ตัวนี้นะครับ เพราะว่าทาง Hisense เนี่ยมีการเคลือบสารลดการสะท้อนของแสงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องที่2นะครับที่เราต้องรู้ในส่วนที่เป็นตัวของทีวี 100 นิ้วนะครับ ถ้าจะซื้อนะครับ ก็คือพื้นที่ที่เขาจะใช้นะครับสำหรับทีวี 100 นิ้ว Q7N ตัวนี้นะครับ ความกว้างนะครับจะอยู่ประมาณ 2.3 เมตรนะครับ ความสูงนะครับจะอยู่ประมาณ 1.3 เมตรนะครับ พื้นที่ในการรับชมนะครับ ระยะห่างที่ควรจะใช้นะครับ จะอยู่ประมาณ 2.5 เมตรถึง 3 เมตรนะครับ เป็นระยะที่ผมแนะนำนะครับ ในการรับชมทีวี 100 นิ้วเลย สำหรับเรื่องที่3นะครับ จะเป็นในเรื่องของ backlight นะครับ หรือว่าหลอดไฟที่เขาใช้สำหรับทีวี 100 นิ้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าทีวี 100 นิ้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเลยจอมันใหญ่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้หลอดไฟที่มีความถี่ค่อนข้างสูงเนี่ย มันส่งผลอะไรนะครับ ส่งผลกระทบต่อรายละเอียดของภาพนะครับ ตัวนี้นะครับ Q7N เนี่ยของ Hisense เราใช้แบบ Full Array นะครับ หลอดไฟแบบ Full Array นะครับ ก็คือการจัดเรียงที่มีการวางหลอดเนี่ยจำนวนเยอะๆๆๆแล้วก็ถี่ๆนะครับ เพื่อช่วยทำให้การแสดงรายละเอียดของภาพต่างๆเนี่ยแสดงได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยมีความคมและชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้คือข้อดีเลยนะครับของหลอดไฟ backlight ที่เป็นแบบ Full Array นะครับ เรื่องที่4นะครับจะเป็นในเรื่องของสีนะครับ Quantum Dot นะครับทีวีตัวนี้มีการใส่เทคโนโลยี Quantum Dot มาด้วยทำให้สามารถแสดงสีออกมานะครับได้ดูเป็นธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้นเลย อันนี้คือข้อดีนะครับของ 100Q7N เรื่องที่ 5 เป็นในเรื่องของอะไรครับ ในเรื่องของภาพเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้อัตรา refresh rate หรือว่าการกระพริบของตัวภาพเนี่ยจะอยู่ที่ 120 เฮิรตซ์นะครับ ให้ภาพที่ลื่นไหลแน่นอนครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ อันเนี้ยอยากให้มั่นใจเลยว่าลื่นไหลชัวร์ๆนะครับ ในเรื่องที่ 6 นะครับ จะเป็นในเรื่องของตัวชิปประมวลผลนะครับ Hisense นะครับ เรามีการพัฒนานะครับตัวชิปประมวลผลของตัวทีวีเนี่ยเองนะครับ ชื่อชิปประมวลผล High View Engine นะครับ ซึ่งชิปประมวลผลตัวเนี้ยเป็นหัวใจหลักของตัวทีวีเลยนะครับ เปรียบเสมือนสมองกลนะครับ ที่จะเข้ามาช่วยทำให้ทีวีหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆ ที่อยู่ในทีวีเนี่ยสามารถแสดงประสิทธิภาพออกมาได้ดีมากที่สุดนะครับ อันเนี้ยก็เป็นหัวใจสำคัญที่เราใส่มาให้นะครับ อย่างสุดท้ายอย่างที่ 7 นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของระบบ smart ต่างๆนะครับ Hisense เรามีการใส่ตัวของระบบ smart มาด้วย ซึ่งระบบ smart ของ Hisense ชื่อว่าระบบ VIDAA นะครับ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ ระบบ VIDAA นะครับ ข้อดีของระบบ VIDAA เลยนะครับ ก็คือรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวผมลองกดปุ่ม YouTube ให้ดูนะครับปุ๊บ ไปหน้า YouTube ทันที ผมกด Home นะครับ ไปหน้า Home ทันทีนะครับ อย่างที่2นะครับใช้งานค่อนข้างง่าย อยากเข้าอะไรนะครับ อยู่ข้างหน้าหมดแล้ว ใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือมีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับทีวี Hisense นะครับเราได้รับการรับรองจากสถาบัน TÜV Rheinland นะครับว่าปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งานเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยว่าข้อมูลจะรั่วไหลออกไปนะครับ อันนี้จะเป็นอย่างแรกก็คือระบบปฏิบัติการนะครับ อย่างที่2นะครับเราสามารถใช้ AirPlay นะครับโยนหน้าจอจาก iPhone iPad นะครับหรือว่าแม้แต่ MacBook ต่างๆเนี่ยขึ้นไปยังตัวทีวีได้อย่างง่ายดายนะครับ สาวกนะครับคนที่ใช้ Windows นะครับหรือว่าตัวของ Android ไม่ต้องห่วงไปนะครับ เรามีเทคโนโลยีในเรื่องของการแชร์หน้าจอ หรือว่าการ share screen เข้ามาด้วยนะครับ เพื่อทำให้ท่านสามารถแชร์หน้าจอไว้สำหรับประชุมต่างๆ ได้ นอกจาก 2 ฟีเจอร์ที่ผมเล่ามานี้ไม่ว่าจะเป็นระบบปฏิบัติการนะครับ หรือว่าการแชร์หน้าจอต่างๆ ต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าทีวี Hisense นะครับในปี 2024 นี้นะครับ เรายังใส่โหมดที่เรียกว่าโหมดคาราโอเกะมาให้ด้วยนะครับ แค่ท่านซื้อสายไมค์มานะครับ อาจจะเป็นไมค์ไร้สายเสียบต่อนะครับ กับตัวแจ็คนะครับประมาณ 3.5 นะครับ หัว 3.5 นะครับ ท่านก็จะสามารถใช้งานนะครับโหมดคาราโอเกะได้นะครับ ซึ่งข้อดีของตัวโหมดตัวนี้สามารถร้องเพลงผ่าน YouTube ก็ได้นะครับ หรือแม้แต่นะครับ ใช้สำหรับห้องประชุมต่างๆ ได้นะครับ ในห้องประชุมก็สามารถเชื่อมต่อไมค์ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีเลยนะครับที่ Hisense นะครับกับทีวีรุ่น 100Q7N ใส่มาให้นะครับ เป็นไงบ้างครับ 7 เรื่องที่เราต้องรู้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าภาพและเสียงของทีวีรุ่น 100Q7N เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ไปดูกันเลย
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา เราจะได้รักกันไหม เป็นคำถามที่ยังข้องใจ เธอไม่รักเพราะมีเขา หรือว่าฉันไม่ใช่ เรื่องเดียวที่อยากรู้
ลงไม่ลงซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝันอยากอยู่อย่างนั้น ไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ให้คงอยู่อย่างนี้สิ่งดีก็ล้นถึงการสุข อารมณ์ลึก จะเก็บเธอไว้ ให้ลึก ใจ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับทีวีรุ่น 100Q7N ราคาเปิดตัวนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็นอกจากราคาเปิดตัวแล้วนะครับ สิ่งที่เราควรคำนึงถึงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นในเรื่องของการ service นะครับ หรือการให้บริการหลังการขายนะครับทีวีรุ่น 100Q7N ตัวนี้นะครับ ให้การรับประกันถึง 5 ปีเลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับทีวี 100Q7N ของทาง Hisense นะครับ สามารถเลือกซื้อนะครับผ่านทางตัวแทนจำหน่ายของ Hisense ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Buy นะครับ Home Pro The Power นะครับ Power Mall นะครับ The Mall นะครับ Do Home นะครับ ท่านสามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ หรือว่าตัวแทนจำหน่ายต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมพีนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ